สวัสดี ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ ขณะนี้ท่านกำลังรับชมอยู่ในรายการลดโรคลดโลกนะคะท่านผู้ชมคะ พบกับดิฉันพัชชาธนฤกษ์แล้วก็เภสัชกรสุวรรณสินสวงศ์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปสวัสดีท่านผู้ชมพร้อมกัน เดี๋ยวพัชชาขออนุญาตตรวจสอบภาพและเสียงสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นการรอท่านผู้ชมท่านอื่นไปด้วย มีวัคซีนแล้วนะอาจารย์หมอ
อืม
วัคซีนมาแล้วนะ
อืมมาแล้วไปรัดคิวโดนย้ายหมด
<laughs> เดี๋ยวเช็คเสียงสักครู่ อ่า เสียงเรียบร้อยค่ะ มีวัคซีนแล้วนะอาจารย์หมอ อ่า เสียงเรียบร้อย
อืม
มาแล้วนะ ค่ะ เดี๋ยว ชื่อตอนนะคะ เมื่อเราจะไม่มีงานทำค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ตอนเราจะเมื่อเราจะไม่มีงานทำเดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชมพร้อมกัน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์หมอคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็พบกันในรายการลดโรคลดโลกนะคะท่านผู้ชมคะ ตอนในวันนี้นะคะ ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันก็คือ เมื่อเราจะไม่มีงานทำ โอ้ จริงๆมันความรู้สึกอารมณ์ว่าเมื่อเราจะไม่มีงานทำเนี่ย มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนโควิดรอบแรกแล้วนะ ตั้งแต่ตอนต้นปีแล้วนะคะ อาจารย์หมอ ความรู้สึกอะ
ไม่สำคัญ
มันก็ผ่านพ้นไปได้แล้วนะ
สำคัญว่าไม่รู้สึกสิ
อ้าวไม่รู้สึกค่ะ
เออไม่รู้สึก
ยังไงคะ
ไม่รู้สึก ตัวเองเริ่ม เอ๊ะ ความเสถียรของงานที่ทำชักไม่ค่อยท่าไม่เข้าท่าใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เริ่มเริ่มอย่างนี้ครับ อาการของเราก็จะเริ่มที่ที่เราไม่รู้ตัว
อืม
ไม่รู้ตัวคืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
ก็เอ๊ะหมู่นี้ทำไมรู้สึกเหนื่อยง่าย เหนื่อยง่าย พอรู้สึกเหนื่อยง่าย แล้วก็จะมีใจสั่น
ค่ะ
จะมีใจสั่น แล้วมันชอบเหนื่อยตอนเย็นๆ ตอนเช้าๆ
อืม
เวลานอนนะ ตื่นขึ้นมานะ
ค่ะ
คือฝันอะไรก็ไม่รู้ล่ะ แต่ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกมีเหงื่อ ตามโคนขาตามน่อง
ค่ะ
นะ มันเป็นอะไรวะเนี่ยนะ
อืม
ก็ไปหาหมอ หมอก็ถามอาชีพทำอะไรครับ
ค่ะ
หมอสมัยนี้ก็พูดน้อยจังนะ ท่านก็จะได้รับยาจำนวนนึง
ค่ะ
ซึ่งถ้าไปเอกชนมันก็จะแพง
อืม
อืม มันก็จะแพงเสร็จแล้วท่านก็จะเอายาอย่างเงี้ยไปหาซื้อตามร้าน
อืม
ร้านบอกเขาห้ามขาย
ตามร้านขายยา
เออร้านขายยาเภสัชกรก็บอกว่าอันนี้เขาห้ามขาย
ยาอะไรอะคะห้ามขาย
เป็นยาเป็นยาออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทท่านก็
เช่น ยานอนหลับ
ท่านก็ไม่ยาออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท
ไม่ใช่ยานอนหลับด้วยนะอา
เอ่ออาจจะทำให้ท่านไอ้ที่อะไรเหนื่อยง่ายใจสั่นอะไรมันจะได้หายไงอืมแต่ที่นี้ก็ท่านอาจจะรู้สึกชักง่วงเหงาหาวนอน
ค่ะ อืม
ใช่ไหมแล้วก็อันเนี้ยท่านเรียกว่าอย่าไปพูดพูดว่าไอ้นั่นก็จะน่าเกลียดหาหมอคนใหม่เออ <laughs> คือเขาให้ยาพวกนี้คุณเขาควรจะบอกคุณว่าไอ้นี่แสดงว่าคุณอาจจะมีอะไรในใจคุณลึกๆอ่ะแล้วคุณก็ไม่รู้คุณไม่รู้เดี๋ยวผมให้นี่ถ้าหายนะก็มาคุยกันว่าตกลงไอ้ที่เนี่ยเพราะอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็คือจะต้องช่วยกันหาว่าไอ้ที่คุณรู้สึกวิตกกังวลซ่อนอยู่ในจิตใจซึ่งบางทีคุณ
เครียด เหนื่อย
คุณไม่รู้คุณไม่รู้ว่าคุณคุณคุณกำลังวิตกกังวลแต่คุณไม่รู้ตัวคุณ
ค่ะ ไม่รู้สาเหตุไม่รู้สาเหตุด้วย
ไม่รู้ตัวคุณ
อา ไม่รู้ตัวด้วย
ไม่รู้
ค่ะ
นะก็คือเอาเนี่ย
หนักเลยนะ
ผมกำลังจะพูดยังไงตอนเนี้ยชัดเจนแล้วล่ะตอนนี้ส่วนมากก็จะรู้ละพวกที่อาชีพที่มีเกียรติยศ
ค่ะ
ไปไหนก็โอ้เขาต้องกระซุบกระซิบโอ้ยหล่อจังเลยโอ้ย smart จังเลยเออนอ
สวยจังเลย ดูดีอะ อาชีพในฝัน
ยอดจัง อันเนี้ยแล้วก็ทำงานเดือนเป็นแสนนะนะ
ค่ะ
ก็พวกที่ทำงานบนฟ้าไง
อ๋อ
กัปตันเครื่องบิน
ค่ะ
พอจากกัปตันเครื่องบินก็ขึ้นบิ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 นใช่ไหม
ค่ะ
มาวันนี้ครับเขาก็รู้แล้วล่ะว่าเจ้าเครื่องบินมันจะไม่ได้บิน
อืม
เราก็อย่าโทษกัน
ค่ะ
อย่าโทษกันคืออะไรครับสายการบินทั่วโลกเหมือนหมด
อืม
คือมันจะไม่ได้บิน
เป็นแบบนี้เหมือนกันหมด
ไม่ได้บิน
ค่ะ
เพราะว่าไม่มีผู้โดยสารจะบิน
อืม
ก็ลองคิดดูดิหมอหมออย่างมีชื่อเสียงเลยนะของอเมริกาเขาบอกว่าถ้าคุณจะขึ้นเครื่องบินถ้าคุณจะขึ้นเครื่องบิน
ค่ะ อืม
หน้ากากคุณต้องใส่แบบของหมอเลยนะของหมอห้องผ่าตัด
ค่ะ โอ้โฮ
คือปิดไม่ให้มีรูสามารถผ่านทางจมูกจมูกได้
ค่ะ
นะแล้วเสร็จแล้วไงเสร็จแล้วน้ำเนี่ยห้ามกินเลยนะ
อืม
เพราะว่าคุณจะต้องเปิดหน้ากากมาดื่มน้ำ
ค่ะ
คุณคุณต้องไม่ดื่มน้ำ
โอ้โฮยากนะเนี่ย
แล้ว ไอ้ไอ้คนนั่งเครื่องบินแล้วถ้าคุณนั่งอยู่สักสี่ชั่วโมงจะไหวไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
พอถามว่าสี่ชั่วโมงอ๋อคุณนั่งในเครื่องเครื่องบินอย่างนั้นเกินสี่ชั่วโมงไม่ได้นะครับ
อืม
ถ้าเกิดมีใครมีเชื้อโควิดอยู่หลังเครื่องอ่ะ
ค่ะ ก็จะหมุนเวียนอยู่ใน
สี่ สี่ชั่วโมงมันจะมาหาคุณนะ
อา
อ้าวโว้ยเอาแล้วไง
ก็ไม่ต้องไปไหนอะ
ก็ต้องนั่งเครื่องบินระยะสั้น
ค่ะ
อย่าเกินคือถ้าของจีนอ่ะก็อย่าเกินสี่ชั่วโมง
อืม
อืม แล้วถามว่าจะมีคนขึ้นเครื่องบินไหม
ไม่มีอะค่ะ
โอ้แล้วไม่มีขึ้นเครื่องบินแล้วเครื่องบินจะบินได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เออไม่ได้แล้วทำไง
ก็เจ๊งสิคะ
ไม่เจ๊งบริษัทมันเป็นของรัฐบาลไม่เจ๊งหรอกเออ
อา ยังไงคะ อ๋อเหรอ?
อืมไม่เจ๊งเพียงแต่ว่าเขาเลิกบิน
ค่ะ ค่ะ อันนั้นไม่ได้แปลว่าเจ๊ง
เลิกบิน เออไม่เจ๊งแล้วก็ก็เรียกเรามาบอกว่านี่นะมีแพ็กเกจถ้าคุณลาออกตรงนี้ชดเชยเท่านี้ลาออกตรงนี้ชดเชยเท่านี้อันเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้สิ่งที่ที่ผมพูดคนคนป่วยคนนี้ของผมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เจอละ
อืม
เขาก็เขาบอกว่าเฮ้ยไอ้อย่างนี้แล้วทำยังไง
อ๋อ คนป่วยที่ไม่รู้ตัวว่าป่วยอะนะ
อ่าตอนนี้เขารู้แล้วไงเขาก็โทรมาที่ที่นี่คือข้อมูลที่เขาโทรศัพท์มาคุยกับผมนะ
อืม อ้าว เหรอคะ?
เออผมก็ไม่รู้ผมเป็นไรวะเฮ้ยวันนี้รู้แล้วพอเห็นจดหมายทำไมรู้แล้วอันนี้แหละ
อืม ๆ ๆความเครียด
อันนี้แหละ
ต้นเหตุของความเครียด
เออแล้วทำไงเขาถามว่าทำไงเรื่องที่หนึ่งหาแพ็กเกจดีที่สุดนะ
อืม
จัดการเลยแล้วก็ไปเปิดลิ้นชักดูไปซื้อโฉนดโฉนดที่ดงที่ดินเขามาเท่าไหร่เท่าไหร่นะเออเพราะว่าพวกพวกนี้เงินเยอะ
สะสมไว้ที่ไหนบ้าง อืมใช่รายได้เขาดี
เออ เออแล้วไงอาจารย์หมอจะบอกไง
อืม
ขายหมดเลยขายหมดเลย
ขายใครอะ ตอนนี้ก็หาคนซื้อลำบากนะ
ไม่เขาต่อเท่าไหร่ให้เลยต่อให้มันเลยให้มันเลย
อ๋อเออ ๆ ค่ะ
อ้าวแล้วไงตอนนี้คอนโดอยู่ไอ้ที่เราเคยไปใช่ไหมเพื่อนใช่ขายเลยเพื่อนขายเลย
อืม
นะขายแล้วอยู่ไหนวะเนี่ยเราเพิ่งไปไปเซิร์ฟเซิร์ฟมานะ
ค่ะ
เดือนละสามพันบาท
เช่าเหรอ?
เออเช่าเฮ้ยที่ไหนว่ามีสามพันบาทสามพันบาทนี่นะแล้วพอปีหน้านะไอ้จากค่าเช่ากลายเป็นค่าผ่อนเลยนะ
อ้าว เหรอเออ
โอ้
เป็นเช่าซื้อ
เออที่ไหนวะการเคหะ
อ
เฮ้ย
ื
เฮ้ยเลยนะคล้ายๆ
ม
เฮ้ยชีวิตข้าต้องไปอยู่ที่บ้านการเคหะแล้วเหรอวะอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยอย่าดูถูกนะเว้ยเมื่อสามสิบปีที่แล้วอ่ะ
อืม ค่ะ
ข้าอยู่หมู่บ้านนักกีฬาเนี่ยหมู่บ้านการเคหะหลังละพันห้าผ่อนเขาอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยอุ้ยเดี๋ยวนี้แกรู้ไหมบ้านฉันเขามาขอซื้อเท่าไหร่
อืม ๆ
เออเขาบอกทำไมเอ้าจากอยู่ชายขอบกลายไปอยู่กลางเมืองอ่ะ
จริง
มาบอกแปลว่าอะไรอยู่กลางเมืองเอ้า
ค่ะ
ตอนนี้หมู่บ้านนักกีฬาฉันนะเว้ย
ค่ะ
นะไม่ถึงสี่สิบนาทีมีห้างเยอะแยะหมดเลยล้อมรอบหมดเลย
ใช่ ใช่
มีโรงโรงพยาบาลอย่างดีเลยอยู่ข้างๆเลย
ใช่
โอ้เอาแล้วไงก็ก็แกก็คิดสิแต่ว่าไม่ใช่คิดว่าไอ้น้องเอ้ยตอนนี้ไอ้น้องอายุห้าสิบเองนะ
ค่ะ
อืม แล้วยังไงครับ พอรวบรวมเงินได้ทั้งหมดนะนะ ทีนี้น้องก็ต้องคิดแหละ คิดว่าอาอาชีพอันมีเกียรตินะของน้องอ่ะ
อืมอืม
อย่าคิดว่าอย่างโน้นอย่างนี้เลย ถ้าเทียบไปก็เหมือนคุณลุงแก่ๆขับแท็กซี่อ่ะ
อืม
ขับขับแท็กซี่ส่งลูกจบมหาวิทยาลัยเยอะแยะแต่ลุงก็ขับมีอาชีพอย่างเดียวชำนาญอย่างเดียว
ใช่
คือขับรถแท็กซี่
ค่ะ
เออโอ้ยสะดุดสะดุดอะไรต่ออะไรนี่ซ่อมได้หมดรู้หมดเลย
อืมอืม
ก็น้องก็ขับเครื่องบินน้องก็รู้หมดเลยเครื่องบินมันอย่างนี้อย่างงู้นอย่างงู้นอย่างนี้
ค่ะ
แต่ว่าน้องรู้เรื่องเดียวเลยนะเรื่องเครื่องบิน
อืม
ตอนนี้เครื่องมันไม่บิน
ค่ะ
มาบอกแล้วไงนี่พูดเพื่อจะให้ไม่ไปวิตกกังวลเองนะตัดใจเลยครับเลิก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 นอกจากนอกจากถ้าเกิดน้องคิดว่าไอ้วันนั้นเราเคยไปกินนะแม่ที่ทำให้ให้กินอร่อยอร่อยอ่ะที่อ้างว่าเนี่ย
ค่ะ ปาท่องโก๋
สูตรมาใช้สูตรนี้เอามาจากอังกฤษเลยนะ
อืม
เออเขาทำเป็ด
ค่ะ
เป็ดที่เป่าลมนะ
ค่ะ
ฟู่ลมหนังเป็ดมันกรอบมากเลย
อืม ๆ ๆ
เอออันเนี้ยน้องทำเก่งมากเลย
อ๋อ เหรอคะ?
เออแต่ถ้าถ้าตรงเนี้ยถ้าคิดจะไปทำไอ้เป็ดตัวนี้ขายนะ
ค่ะ
ต้องบอกครับว่าอดีตกัปตันเครื่องบินอ่าอย่างนี้ใครก็จะมากิน
อืม ทีนี้อดีตกัปตันเนี่ยยังพอมีทางออกนะ
อืม
แต่ แล้วก็อดีตกัปตันท่านเนี้ยก็มีทางออก
อืม
เพราะว่ามีความรู้เรื่องอื่นๆแต่คนอื่นล่ะพนักงานต้อนรับแบบเนี้ย
อ่าไม่ไม่ ไม่ไม่ นี่กำลังยกตัวอย่างว่าแล้วก็หาดูสิถ้าคนอื่นก็หาดูอะไรที่ตัวเองเก่ง
อ้อ อ๋อค่ะ
แต่ทีนี้ไอ้ตัวเองเก่งเนี่ย
ต้องปรับตัว
แนะนำไปแล้วก็น่าตกใจทุกคนจะมาทำกับข้าวขายเองบอกโอ้ยไอ้ตอนนี้มัน
ใครจะซื้ออะ
มันเหมือนสมัยก่อนนู้นจำได้ไหมขายเต้าหวย
ค่ะ
ขายกาแฟ
ค่ะ
ไอ้อย่างนี้แข่งกันทำเจ๊งหมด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 
อืม ค่ะ
ต้องเราเก่งจริงๆอ่าเขาบอกเออคุยกับพี่ก็พอได้นะพอได้ไงเดี๋ยวผมไปยื่นละยื่นเลยผมเอาไอ้ที่มันชดเชยมากที่สุด
อืม ค่ะ
แต่เบิกค่ารักษาไม่ได้ช่างมัน
อืม
โอ้ค่ารักษาไม่ได้กลัวอะไรรัฐบาลไทยเขาว่าได้มีบัตรประชาชนสามสิบบาทรักษาทุกโรคเว้ย
อืม ๆ มีบัตรประกันสังคมด้วยนะ
แล้ว แล้วผมก็ซิบแต่ว่าเฮ้ยถ้าหากมีเส้นสายอะไรก็เอาหน่อยนะ
ค่ะ
เลือกให้โรงเรียนแพทย์
อืม
โรงเรียนแพทย์ซึ่งพอเราไปสมัครปุ๊บมันเต็ม
อือฮึ
มันเต็มมันเต็ม
ค่ะ
เราบอกให้ให้ให้ wait list นะ
อื
ให้ให้เป็นคิว
อ ๆ ๆ ๆรอคิว รอคิวไว้
คิวบนๆได้ไหมเฮ้ยใครเขาจะสละสิทธิ์
ค่ะ
มันตาย
อุ๊ย อาจารย์หมอก็
เอ้า
แล้วต้องมีเส้นสายอีกเนี่ย
ทำไมล่ะ
ระบบอุปถัมภ์
มันก็ต้องมีคนตายคนตาย list ก็ก็ก็เลื่อนขึ้นมาน่ะ
ค่ะ เออ
ใช่ไหมมันจะโถพูดกันเรื่องจริงสิ
อ้าว เหรอ
ถ้าคนไม่ตายใครเขาจะลาออก
เออ ๆใช่ค่ะ
เนอะ
อะ ต้องสรุปแล้วค่ะอาจารย์หมอ สรุปว่า
สรุป
เมื่อเราจะไม่มีงานทำรู้แล้ว กลุ้มใจก็รู้แล้วว่าตอนนี้กลุ้มใจ สาเหตุของความกลุ้มใจก็รู้แล้วอีกเหมือนกัน
เออ ความกลุ้มใจทำให้ใจสั่นกลัวนู่นกลัวนี่ถ้าไปเสียค่ารักษาอีกเวรกรรม
ค่ะ
ถ้ารู้แล้วเอ้ยไม่เป็นไร
อืม
ข้ารู้แล้ว
แก้ที่ต้นเหตุ
ตื่น ตื่นนอนตอนกลางคืนทำไมมีเหงื่อออกเต็มตัวเพราะมันฝันว่าตกงาน
ค่ะ
แต่เรายังเราไม่รู้ตอนนั้นเราฝันไงโอ้โหจะออกมาเหงื่อ
ค่ะ เราไม่รู้ว่ามันเป็นความจริง
แต่ว่าตื่นมาเหงื่อเต็มตัวเลย
ค่ะ
เออ
อืม
แล้วพอเหงื่อออกเยอะก็ไม่ได้ดื่มน้ำตื่นเช้ามาก็เวียนศีรษะ
ค่ะ
อุ้ยกลัวใหญ่เลยทีเนี้ยเลิกเลิกเลิกก็ไม่รู้ว่า
อืม
ไปทำงานนะ
หาอาชีพ
หาอาชีพลดไอ้เฟอร์นิเจอร์รอบตัวนะนะ
ขออภัยค่ะ อืม
ไอ้นาฬิกาที่น้องแขวนที่ใส่ที่มือที่อวดอวดผมอะนะ
ค่ะ อ่าเรือนละเป็นแสนเป็นล้าน
อวดผมจำได้ไหมไอ้ Timex เครื่องไอ้ตัวนั้นน่ะ
ค่ะ
ว่ามันสิบห้าปีแล้วยิ่งยิ่งเก่ายิ่งแพงอ่ะ
โอ้ เหรอคะ
ขายเลยขายเลย
อื
ขายเลย
ม
นะ
ค่ะ
ขายใครขายเวลาเราไปกินกับใครเถ้าแก่คนไหนไม่ชอบมองมือเราอ่ะ
ถาม
ขายให้มันไปเลย
<chuckles> ถามเฮียกันเลย
เออขายไปเลย
ค่ะอ่ะจบว่า
พอเสร็จแล้ว ทีนี้ไม่ใช่ดิทีนี้มันพูดกับตันก็ว่ากันไป
ค่ะ
มีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งซึ่งมีเกียรติอย่างยิ่งเลย
ค่ะ อาชีพอะไรคะ
อาชีพธนาคาร
อ๋อ พนักงาน
โอ้โห ไม่มีอาชีพไหนมันดีเท่าธนาคารอีกแล้วเชื่อผมเถอะใช่ไหมก็มันไปใช้เครื่องจักร
ค่ะ ค่ะ
ฝากเงินอัปเดตบัญชีจ่ายเงินรับเงินเฮ้ยมันใช้เครื่องหมดเลยอ่ะ
อืม
พอมันใช้เครื่องหมดไอ้ที่เราใส่ชุดสวยๆอยู่ในห้องแอร์มันก็บอกให้กลับบ้านนะ
อืม ก็ไม่ต้องมีพนักงานอีกเช่นกัน
เออแต่ทีนี้เพราะว่าหนูอยู่ในธนาคารความรู้ที่หนูปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะนะ
ค่ะ
ที่ไม่เคยตะคอกลูกค้าเลยอันเนี้ยเอาไปทำงานที่ไหนก็ได้ลูกเอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อา ๆ ๆ ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ก็ไม่ต้องกังวลอีกเช่นกัน
เออแต่ว่าผมเล่าเล่าตลกแต่เรื่องเป็นจริงนะ
ค่ะ
ทำงานธนาคารนี่แหละรับคอยเฝ้าให้เขาใช้เครื่อง เอ ที เอ็ม ยังไงยังไงยังไงนะ
อืม
ปุ๊บรับแพ็กเกจออกมาเลย
ค่ะ
อืมรับแพ็กเกจใหม่แล้วเขาไปซื้ออะไรไหม
อืม
เขาไปซื้อตู้ขายน้ำอ่ะไอ้ที่กดปุ่มกุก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 อ่ะ
ค่ะ
เออแล้วบอกว่าหนูเลยนึกว่าเฮ้ยเรื่องอะไรไปซื้อไอ้ยี่ห้อนี้ที่มันมีแต่ยี่ห้อเดียวอ่ะ
อืม
หนูซื้อเครื่องมันมาเลย
อืม
แต่ว่าหนูใส่ทุกอย่างที่หนูอยากกิน
อืมเช่น
เออ
วิตามินบีวิตามินซีอะไรแบบเนี้ยนะ
เออ วิตามินอะไรหลายหลายยี่ห้อเลย
อาค่ะ
แล้วก็ขึ้นมีประโยชน์ทุกทุกจุดที่กดเออเขาก็บอกผมมีหมดเลยนะ
<chuckles> ค่ะ
อะไรแล้วก็บอกว่าแล้วเป็นไงโอ้ยตู้หนูนะยอดที่สุดเลย
ค่ะ
เพราะตู้อื่นเขามันปล่อยปล่อยไม่มีอะไรปล่อยให้เครื่องมาทำ
อา
พอ หยอดเหรียญแล้วมันไม่ออกคนก็เตะเครื่อง
ค่ะ
เครื่องมันก็บุบ
เครื่องพังอีก อา
เออหนูไหนไหนไม่มีงานแล้วนี่
อืม
เออหนูแต่งตัวโก้ๆเลยมานั่งอยู่ที่เครื่อง
กดให้
บริการกดให้อะไรให้เลยนะเอ้ย
อ๋อ
แล้วเขาไม่มีถุงใช่ไหมต้องแอบนะเขาถุง
ค่ะ
เราเอาถุงแอบใส่ให้เขาอะ
อืม
เออก็ตอนนี้โอ้ตู้เดี๋ยวนี้ออกลูกออกหลานเป็นหลายๆตู้แล้วมีน้อืงสี่คนเฝ้าคนละตู้
ๆ ๆๆ อ ม อืม
เออ
ค่ะ
แล้วแล้วเป็นไงก็ตอนนี้ก็น้องเขาเก่งอ่ะน้องเลยอย่าไปบอกใครนะคะ
ค่ะ
เขารื้อเครื่องเลย
ค่ะ
รื้อเครื่องแล้วมาประกอบเอง
อ๋อ เหรอ อืม เก่งจริง
แล้วก็ขายเครื่อง
อืม
ขายเครื่องวิธีขายเครื่อง
ผลิตน้ำเนี่ยนะ
เออขายเครื่องก็ไปบอกเขาว่าเราไปเอาของเขามาเขาก็ใส่แต่ของเขาใช่ไหม
อืม
แล้วเดือนไหนมันอาทิตย์มันโฆษณามันก็ขายได้ไอ้ตัวนั้น
ค่ะ อืม อืม
ไอ้วันไหนไม่โฆษณา
ค่ะ
มันขายไม่ได้
ทำไม่ได้
เฮ้ยที่เราสั่งมาหมดอายุมันไม่รับคืนนะ
ค่ะ
เออก็หนูไปเฝ้าเองมันเลยขายไม่ดีโอ้โอ้
อื ม
เว
อา สรุปค่ะอาจารย์หมอ
สรุปแล้วก็เห็นไหมครับถ้าตื่นนอนกลางคืนใจสั่นเหงื่อออกตุดๆๆนะไม่ใช่โรคใจสั่นใจอะไรหรอกรู้สึกเสถียรภาพของตัวเองชักเสียหาย
ค่ะ ไม่มีความมั่นคงในหน้าที่การงาน
เออก็เล็งๆดูนะทรัพย์สินอะไรที่เกินตัวเวอร์เกินไปขายทิ้งหมดเก็บเงินเก็บเป็นเงินสดไว้เก็บเป็นเงินสดไว้แล้วอย่าไปอย่าไปทำหยิ่งหยิ่งทะนงองอาจหมอเออหลวงเขาให้เอ่อคนละครึ่งรีบไปขอ
ค่ะ อืม ค่ะก็รับเสีย
เออเขาให้เจ็ดพันก็รีบไปเอา
แต่ถ้าเงินในบัญชีมีเยอะเขาก็ไม่ให้นะ
เรารีบให้มันหมดไปก่อนดิเออตอนนี้เงินในบัญชีรีบถอยเลยถอยเลย
อ้าว เหรอ ถอน
เออไปไปถอยถอยถอยออกไปให้แม่ไว้
ถอยเหรอคะ อ๋อ
อืมแล้วเสร็จแล้วก็เนี่ย
ค่ะ
ก็อย่างนี้ครับตกลงไอ้โรคเนี้ยโรคบริษัทเจ๊งอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ความผิดของเราเลยนะ
ค่ะ
บริษัทมันเจ๊งเองแล้วถามว่าใครก็อย่างนี้ครับเฮ้ยผมนั่งตั้งนานผมนึกได้ผมไม่ได้ใส่หน้ากากเป็นตัวอย่าง
อืม อืม จบแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวรอรายการดูเมืองพร้อมอาจารย์นรินทร์แล้วค่ะ
เป็นตัวอย่างไม่ดีนะครับ
ค่ะ
นะแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละเพื่อจะให้รู้ว่าเนี่ยยังอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์ซึ่งไม่ได้เรื่อง <laughs> ต้องลงอีกสักสิบกิโล
โอ้
เออ
สิบโลเลยนะคะอ่ะ
ครับ
สัปดาห์นี้ค่ะท่านผู้ชมคะ ก็เป็นเรื่องราวเห็นอาจารย์หมอหัวเราะแบบนี้ แต่จริงๆแล้วประเด็นที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากังวลนะคะ ท่านผู้ชมคะ ไม่ใช่เพียงแค่สองอาชีพที่อาจารย์หมอยกตัวอย่างมา แต่ว่าณวันนี้ค่ะ ทุกๆอาชีพที่เรากำลังทำอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือเป็นลูกจ้าง เป็นเจ้าของกิจการก็ตามแต่มีความเสี่ยงพอๆกันหมดทั้งหมดทุกอาชีพนะคะ เพียงแต่ว่าเราเองจะบริหารจัดการอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็บริหารสำคัญกว่านั้นก็คือการเงินของตัวเราอย่างไรเท่านั้นเองนะคะ พูดแค่คำว่าเท่านั้นเอง แต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องยากและเป็นเรื่องสำคัญที่สุดก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของแต่ละคนแต่ละครอบครัวนะคะ เอาใจช่วยทุกๆท่านที่กำลังประสบปัญหาอยู่ไม่ว่ามากหรือน้อยก็ตามแต่นะคะ ส่วนสัปดาห์นี้ค่ะดิฉันพัชชาธนาฤกษ์พร้อมด้วยเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการลดโรคลดโลกนะคะ ท่านสามารถที่จะติดตามชมรายการลดโรคลดโลกรวมไปถึงรายการดูเมือง รายการคนทำเมืองรายการข่าวชัวร์คนชัดโดยชัยวัฒน์สินสุวงศ์ค่ะ ได้ทางช่อง Green Asian TV นะคะ รับชมผ่านทาง Facebook Fanpage เครือข่ายจิตอาสาเพื่อสังคม หรือว่าทาง YouTube Green Asian TV ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม แล้วเดี๋ยวพักกันสักครู่จะมาพบกันกับดิฉัน อาจารย์หมอแล้วก็อาจารย์วรินทร์ค่ะ ในรายการดูเมือง ส่วนตอนนี้พักก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ